กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลสำหรับคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบห้า GOT เจ็ด Concert NESTFEST in Bangkok ที่จัดขึ้นโดย สี่ร้อยสิบเอ็ด Entertainment ภายใต้การดูแลของกึ้งเฉลิมชัย ซี อี โอ ผู้มากประสบการณ์ ซึ่งถึงแม้งานคอนเสิร์ตจะจบลงอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่กระแสดราม่ากลับยังไม่จบตามไปด้วย เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าอากาเซ่หรือแฟนคลับของวง GOT เจ็ด ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากปัญหาการกดบัตรคอนเสิร์ตระบบจัดการหน้างานไปจนถึงความไม่พอใจในรูปแบบการบริหารงานของผู้จัด ซึ่งชาวเน็ตหลายคนถึงกับลั่นว่า อย่าจัดอีกเลย และเรียกร้องให้ฟังเสียงแฟนคลับให้มากกว่านี้ ท่ามกลางกระแสดราม่าที่โหมกระหน่ำกึ้งเฉลิมชัย ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความรู้สึกผ่านทางโซเชียลและมีเดียส่วนตัวโดยยอมรับว่าอ่านทุกคอมเมนต์และเข้าใจถึงเสียงสะท้อนของแฟนคลับพร้อมกล่าวขอโทษและอธิบายว่าแม้จะพยายามเต็มที่ในฐานะผู้จัดทั้งเรื่องโปรดักชั่นที่จัดเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอยักย้ายเครื่องเสียงพลุและโดรนแต่การที่จะทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจโดยพร้อมเพรียงกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องทำงานร่วมกับถึงเจ็ดบริษัทและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนับร้อยชีวิต เขายังได้ทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณแฟนๆและศิลปินที่ให้โอกาส สี่ร้อยสิบเอ็ด ได้เป็นส่วนหนึ่งของความรักในคอนเสิร์ตครั้งนี้ พร้อมฝากข้อเสนอแนะว่าประเทศไทยควรมีสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ดีกว่านี้เพื่อรองรับงานใหญ่ในอนาคต แม้คำขอโทษจะถูกมองว่ามาช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบที่หลายคนยังคงจับตามองว่าสุดท้ายแล้วความไว้วางใจของแฟนคลับจะสามารถกลับคืนมาได้หรือไม่ และ สี่ร้อยสิบเอ็ด จะฟังเสียงอากาเซ่มากขึ้นในงานต่อไปหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไป